ไปยัง ไปยังลูก ไปยังมันไปยัง มันไปแล้วเนี่ยมันมาทำรังใส่เนี่ย เนี่ยเต็มบ้านเราเลยเนี่ย มันไปเอาใบไม้มาจากไหนเนี่ย โอ้ มันไม่ออกเลย ดูสิ
โอ้ยบ่ใช่
ยายของยายหมดยัง แตงโมได้กินแล้วได้กินแตงโมจะเอาแตงโมไปขวด
น้องเห็นไหม
ลาลีลาลีถอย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 น้องเพชรน้องพลอยถอยถอยถอยตาตา
ถอยด้วยถอยมามามา
เออเอาไปไปผุดเอาไปผุดตกตุ่ม
มาเร็ว ลาลินมาจิ้งจกมาแล้วเร็ว ลาลินจิ้งจกมา
สวัสดีค่ะ511ท่านนะคะ537ท่าน552ท่านโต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  น่ะมาลืม ดูเด็กๆ
มาเร็ว
619ท่านค่ะตอนนี้
เจ็บ
อ่ะ มือเป็นไรโรคเจ็บเหรอ ไม่ เป็นแผลเลย วิ่งวิ่งอย่างนี้เหรอ โอ้เป็นแผลเลย โอ้ตำตรงเนี้ย ไหนนายตรงนี้ก็เจ็บเหรอ
ยังทำตรง
ตำตรงเนี้ย หอมหน่อยหอมหน่อย โอ้ยหน้าพลอยหน้าพลอยบอกกว้างเลย
ก็ชี้
พลอยที่เขียนพ่อจะทำเหรอ
ไปทำ
พลอยทำพี่น้องปักโม่อันอยู่นี่สองหน่วย แล้วจะเอาเข้าไปย้ายถวดสุกแล้ว หน่อไม้ต้ม ได้กินแล้วได้หน่อยโอ้มันจะไป เอาไปทำไปทำไป ทำสิ ทำสิ
ไม่ทำ
ทำได้ไหม
นั่น
อะไรมาอยู่ในนี้ ข้าวอะไร ได้ยัง ได้ยัง อย่านะหนูไม่แล้วไปไล่ตีก่อน
มี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเนาะ เนาะ เนาะเนาะ ผ้ายัดไว้เนาะตามาเล็กตาได้ไหมหนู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  ตาได้มะม่วงไหม ดูสิ ตัว คน
มาเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวโดนหัวปักเลย เดี๋ยวร้องไห้นะเดี๋ยวโดนหัวจิกนะ มายืนรอตรงนี้มายืนรอใหญ่ๆตรงนี้ดูตรงนี้ ไม่ต้องไปใกล้มันจะโดนหัวเราที่สกปรก
จะบอกตัว
ใช่หนูจะได้อาบน้ำนะ จะโดนหัวเรา
หัว
มันจะเหม็น
เรา
หัวเราเลย
แดดนั่นแหละ นี่อะไรมะม่วงไหม
เก็บเอาตัวนึงที่แรกไม่ว่าไง ได้เครื่องหนึ่งเราถ้าลงแต่ทางใดตัวนี้เจ๊
ม่วง ม่วงยัง
ของกลุ่ม
ที่
ไม่เป็นไรอะไรเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าขันสูงคนหนึ่ง เนาวะ ข้างต้นกับพวกพี่แม่เนี่ย
บอกว่าไง
ใครจะเอา
นี่ ต้นพอฝนออกมาเนี่ยมัน
ไปถาม
ไม่น้อย
แม่แม่มันเอามากินเราก็ได้กินเลย
ไหมไปถามยายก่อน
ปาดออกเนาเบิด
ถามยายก่อนอย่าเพิ่งงอแงถามยายก่อนว่ามีอีกไหม
มันมีไม่ถามไปว่าเพิ่มมาไป
น้องขอแล้ว
ได้กินด้วย โคตรคนเขาเลยคน
บาสคน1,000 คนแล้วมาขอดาวให้ยายหน่อยเร็ว
เดี๋ยวไปขอดาวก่อนเร็ว
มาขอดาวให้ยายก่อนเร็ว
ขอดาวก่อน ขอดาวก่อน
น้องไม่ดี
น้องบีบี
รถไปทางนั้นแล้ว
พ่อ อันเมื่อวานเอาแล้วสิกยุ้งมาให้เนี่ยเอามา
น้องชื่ออะไร ชื่อน้อง
หมดเต็มเลย
น้องอะไรคะ น้องชื่ออะไร ฮะ น้องชื่อแดง
น้องสีแดง เอ้ยน้องอีแดง น้องแดง น้องชื่อแดง ดูสาวๆนะคะ ไม่ได้ดาวเลยมาขอดาวให้ยายหน่อยเร็ว
ขอดาวเลยไปสวัสดีจ้าก่อน
ขอดาวให้ยายหน่อยสามสาวเร็วสาวลุงมาได้ตื่น
เออจ้าไป บอกไม่จ้าไม่ไป
จ้าจ้า อาจ้าก่อนน้องลาลินลาลินจ้าก่อน เอ๊ จ้าใส่จ้าใส่กล้อง อันผู้นี้มันนั่น
อาพูนีอาพูนีจ้า
ผู้นี้จ้าเอาผู้นี้จ้า
น้องมัน น้ำมันตรงนี้
ตรงนี้จ้าอันนั้นน้องแดงน้องแดง
น้องแดงจ้า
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 อันนี้น้องดารินอันนี้ขวบ2 เดือนนี่ ซ้ำกันกับน้องเพชรน้องพลอยมาที่แรกนะ
เป็นต้นเองครับที่เป็น
ไหนไหนจ้าให้ยายดูก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนไหนไหนจ้าสิ
ขอดาวก็แม่
จ้าก่อน จ้าจ้าด้วยเอาพูดด้วยพูดด้วย
แม่เกี่ยวแล้ว
จ้าเอาจ้าก่อนพูดด้วยพูดด้วย เอาจ้าก่อน
อยากไม่แม่ เกี่ยวเราแม่ทำงาน
จ้าค่ะว่า จ้า อันนี้ลูกกัน อันนี้ก็หลานเหมือนกัน
พอกาแฟเหรอ
เป็นนั่น บนสิเป็นเหลนโอ้หลานเนี่ย หลานอยู่
เสื้อกันจะดูเรา
หัวตะขวบ ขวบหนึ่งกับ2 เดือน เจอถึงถึงเจอถึงถึงเจอตั้งคณะได้แล้วพี่น้องสี่สาว
เรา
เจอถึงถึง เจอถึงถึงเอวเจอถึงถึงเอวถึงถึงเจอถึงถึงพี่น้องเพชรเต้นเจอถึงถึงเจอถึงถึงโอ้พี่พลอยก็เต้นเหรอคะเจอถึงถึง เจอถึงถึงขอดาวให้หน่อยลูกพี่พลอยโอ้น้องเพชรขอดาวให้ยายหน่อยยังไม่ได้ นี่เป็นอะไรอะลูก เจ็บตรงไหนคะ
เจ็บคอ
เจ็บคอยายเป่าให้นะ หายแล้วลงไปยายจะกวาดบ้าน
ปวดน้องหนูปวด
ไอ้กวาดแมงมดมดแมงแมงมดมดมด มัน เอาหญ้าขึ้นมาใส่เฮียนเมิดเลย แม่จ๋าตามหาเจ็บ
หายแล้วไปแล้ว
อันนี้ ไปรับหาแม่เจ็บ
ไปซ่อนแล้ว
พี่น้องเอ้ยเห็นนั่นพี่น้องเจ็บเอิญแม่ตอนที่แรก แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า เอิญน้องเจ็บแม่จ๋า
น้อย
ลูกสาวหลาลูกสาวหลาอีคนนี้ ลูกสาวหลาลูกสาวสองคนลูกสาวสามคน นี่ลูกสาวเบิด
น้องสีแดง
ถ้ากันเฮ็ดเนาะกินเอง ไม่ได้ซื้อ
เองเลย
เด้ บักหุ่งเอาตำบ่ล่ะ ตำบ่บักหุ่ง
ทำเป็นบางโอกาส
บางโอกาส
บางโอกาสบางโอกาสถึง โอ้ยคุณก็ไปกินน้ำพุงเนาะ
มาแวะหาแม่กับพ่อเพราะว่าสิไปชัยภูมิอยู่ไสได้เธอบอก อยู่เมียง อยู่อำเภอเมียงติ คันเมืองบ่แม่นเด้อยู่อำเภอเมียง
เอาไปทิ้งขยะก่อนพี่ดากินพอแล้วหมดแล้วไงกับหมูน่ะหมดแล้วเอาทิ้งขยะก่อนไปเรียกเดินไปทิ้งขยะก่อนแล้ว ทิ้งขยะด้วย ขยะได้แต่
ขยะลูกขยะ
ชื่ออะไร
อยากอะไรโอ้เก่งจังเลย เก่งลูกเก่งเก่ง
น้องชื่ออะไร
น้องอาดิเก่งเอ้ยตบมือ
เก่ง
ต้องปรบมือ
มาถอยถอยเร็วถอยทีนี้ถอยเอะเอะ
เก่งมาก เก่งเก่งเก่งไปทางนี้
ถอยถอยเอะเอะ
ทางนี้ทางนี้กัน ทางนี้กันต้องเจาะต้องเจาะคือน้องเป็ดน้องพลอยมาที่แรกว่ะ
แค่นั้น
โยนเขาบอกมันแต่หูจักความเด็กหน่อย
ไป
No no no
คุณก็ต้องเปิด ต้องจับไปดิ
no
เบิ่งอะไร
อะไรนะลูก
เปิดทีวีหน่อย
เอาหนูจะไปดูทีวีไม่ได้เพราะว่าเพื่อนๆอยู่นี่หมดเลยไปไม่ได้ลูกเพราะว่า
อะไร
ทีวีน่ะมีงูอยู่ตรงนั้นน่ะหนูต้องอยู่ข้างนอกก่อน
เป็นหอม
ตรงนั้นมันมีงูลูก
ไว้ดู
ทีวีมันมีงูนะหนูเล่นอยู่ข้างนอกก่อนเนาะ
จะได้หายใจ
ฝาตอนนี้ละ
นะ
อยู่ฝาตู้เย็นตอนนี้ละ ถูกไหมแกเดี๋ยวยังไง
อันที่พาทุกเกียกน้ำเสียอันตัวพยองตาเขาเขาจะ
เอาเวล
กินอะไรจ๊ะกินอะไรจ๊ะ กินอะไร
ดี
กินอะไร
ตรงขาใกล้ มองกว่าปะ
หอมไหม
ต้องทำอย่างนี้ต้องกินอย่างนี้ตอนนอนจะได้หายใจสะดวก
มีอะไรอยู่นะลูกว่า ก่อนจะต้อง
แค่ว่ามันเห็นรถออกหน้าบ้านน่ะ มองไปเนี่ย เอามองมาเคลียร์ข้างหลังก่อน
เออเนี่ย บอก
มันไม่ใช่ที่ติดมือ มันไม่ใช่ที่ติดมือไง มันไม่ใช่
ไปแล้วเราตั้งหน้า
นี้ ไว้ดม ให้หายใจสะดวก
โอ้ ผมกับซ้ำนี่แหละ ผู้ใดจะเอาบักม่วงเข้าไปให้ย่าเขา ม่วงกับบักโอ้
คุยจะไปหาเนี่ยด่วน
น้องใหม่กับบักโม่นี่
ดี
<laughs> เย้
จะไปรอแต่ ไม่จะไปรอจนเมื่อคืน เย้
ไปเข้าบ้านของน้าไปปะ เรื่องไป
ไม่นี่ของใครนะ
เรื่องของคอยมันแอบเป็น
คอยนะ ของคอยนะ ไม่ใช่ พลอยมาเอาอยู่ตรงนี้ แล้วพลอยมาเอาของน้องดาอยู่ตรงนี้
อันนี้ของคุณนะ
ตานี่ไม่ยืนกินขาใกล้จะมาเหมือน
ดาลี่นี่มันเคยโจงทำได้ขนาดกิน
โอ้ยหลับจะได้นอนดีแล้วในทางห้องครับ
คืออย่างนี้
คิดว่าสีกงอกเป็นก้อนคนเดียว
เดี๋ยวหากล้องนี้มาหากล้องเนี่ยเลย มากล้องกันไว้เลยได้ยิ้ม
นี่จะไปคุยกับใคร
มากล้องกัน
นี่จะไปขึ้นเหรอ น้องจะไปขึ้นคุยกับโทรศัพท์
เอานี้ไปใส่ตรงนั้นไว้ ให้มันเป็นที่เป็นทางเร็วๆเอาไปช่วยยายหน่อย
ไหนลูก
ช่วยยายหน่อย
ไปแขวนเอาไปแขวนไว้
เอาไปแขวนไว้เลยไปมาแขวน